ครับ รางวัลพิเศษนั้นหมายถึงว่าทุกปีนี้เราจะแลกกันตลอดนะครับ ปีนี้ก็เลยเพิ่มรางวัล
ค่ะ
ไม่รู้แม่บ้านเขาจัดให้เท่าไหร่แต่ว่าโอเค
12 รางวัลค่ะ
12 รางวัลโอ้สุดยอด ขอเสียงกรีดหน่อย
ขอเสียงกรีดหน่อยเลย
คนที่มาลงทะเบียนนะครับ มีโอกาสลุ้น
มีสิทธิ์ทุกคน
รางวัลพิเศษ ครับผม
มีสิทธิ์ทุกคนสำหรับคนที่มาลงทะเบียนในวันนี้นะคะ
ครับผม ครับผมครับผม เอาเลยเนาะ เป็นชิ้นเลย ชิ้นแรกครับ มันคืออะไรเนี่ยซื้อมายังไงผมไม่รู้แม่บ้านซื้อมา มัน
น่าจะเป็นที่ใส่เก็บจานเก็บแก้วนะคะสำหรับแม่บ้านนะคะชิ้นนี้
ครับ
ที่คว่ำแก้วค่ะจานก็ได้ช้อนก็ได้นะคะ
เหรอ อ่ะตามนี้กันแล้วกันครับใครได้ครับอ่ะพี่ดีเจจับเลย อ่ะโอเคอ่ะผมจับ
พี่หงาเป็นคนจับค่ะ
เอาฟังพี่น้องบองปะโอนรางวัลที่พิเศษรางวัลที่หนึ่งออกแล้ว รางวัลที่หนึ่งไม่ใช่รางวัลที่สูงส่งนะครับ
อันดับแรก
รางวัลแรกรางวัลแรกรางวัลแรก ไปเลยครับ ได้แก่
รางวัลที่คุณหงาจะมอบให้
อักษรขึ้นต้นด้วยอักษรอะไรคะ
คิดว่าเป็นใครครับ
ชื่ออะไรคะ
คนที่มาตั้งแต่เช้า
ใครคิดว่ามาตั้งแต่เช้าขอเสียงหน่อยได้ไหม
รู้ตัวไหมครับใครมาตั้งแต่เช้า คุณลำดวนชวนฝันครับ
โอ๊ย
คุณงามอบ มาก่อนเขาตั้งแต่เช้าแล้วได้ข่าวว่าเมาด้วยใช่ไหม
คุณแม่นะคะ คุณแม่มาเตรียม
เกือบเมา
เริ่ม
อาหารมาเตรียมสถานที่รอพวกเรานะคะวันนี้
อันนี้นอกจากใส่ช้อนแล้วก็ใส่อย่างอื่นได้ด้วย
ใส่อย่างอื่นได้หลายอย่างเลยค่ะ
ครับดีใจไหมฮะ
ดีใจค่ะลุ้นตั้งนาน
ยังค่ะยังเหลืออีก11รางวัลนะคะ
ยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมีลุ้นต่อเดี๋ยวคุณงาจับต่อไป
ต่อไปเป็นอะไรคะ
รางวัลต่อไปเป็น
ผ้าพันคอค่ะผ้าพันคอ
ผ้าพันคอนะฮะตู้รึดกอบัต นะครับอันนี้อบอุ่นนะครับเวลาฤดูหนาวนี่ก็พันคอได้
ใช่ค่ะเหมาะสำหรับฤดู
อย่า
อย่ารัดคอนะ
นี้
เอาไปผูกคอ
<laughs>
ไปพันคอได้อบอุ่นนะครับนะได้จับต่อไปครับ ลุ้นนะครับลุ้นนะครับท่านที่อยู่ยังอยู่นะมีลุ้นต่อไปครับ
ผู้ที่จะได้รางวัลนี้
ฟังชื่อดีๆนะฟังชื่อดีๆฟัง
อักษรขึ้นต้นด้วยออ่างค่ะ
ใครรู้ตัวว่ามีออ่างออ่างออ่างใครเอ่ย คุณ
น้องอีฟลืมเสื่อจ้า
น้องอีฟน้องอีฟ
น้องอีฟเขาเรียกว่าฉายาลืมเสื่อใช่ไหมคะ
รางวัลพิเศษนะครับ
หนูไม่ได้ลืมนะ เสื่อมันอยู่รถพี่นาฏ พี่นาฏชอบไปงานหลังหนู
อันนี้ไว้
ไม่ได้ลืม พกไปทุกงาน แต่ว่าเสื่อไปตามหลัง
ใช้พันคอ อย่าใช้ผูกคอนะครับ พันคอ ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยจ้า
เป็นรางวัลพิเศษนะครับ
เอาอย่างนี้ก่อนครับ ผมขออนุญาตนิดนึง วันนี้ที่มีรางวัลพิเศษ ผมคิดถึง
อาจารย์นักดนตรีคะ
เดี๋ยว
เบาเสียงนิดนึง
ย้อนหลังรางวัลที่พิเศษนิดหนึ่งก็คือ ผมคิดถึง Rich Channel คือครูตวย เมื่อปีที่แล้วเคยจัดมีรางวัลให้กับทีมงาน ไม่ว่าจะไพโรจน์ซาวด์หรือ Rich Channel เองนะครับ ที่ผมได้รับเชิญไปแล้วก็จัดกันแบบสนุกสนาน คือเราเคยแต่แลกเปลี่ยนรางวัลครับ แต่ปีนี้ผมก็เลยว่า ระลึกถึงครูตวยนะครับ หรือน้องตูมตาม อาจารย์ตูมตามนะครับ วันนี้ก็เลยผลิตรางวัลพิเศษออกมาลงทุนด้วยตนเองนะครับ ไม่ได้ว่าจะ เขาเรียกว่าขบเหลี่ยมในห้าง หรือว่า ยัง ครับ ยัง ทำไมเหรอ คิดถึงครูตวยเหรอ ไม่ได้ว่า เดี๋ยวใจเย็นครับ ไม่ได้ว่าที่ว่าเราจะมองเห็นตัวนั้น แต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ รางวัลออกมาแล้วครับผม วันนี้ ขนลุกครับ
ค่ะ
เราจัดงานปีใหม่วันนี้ ผมเชื่อว่าครูตวยก็อยู่วนตรงนี้
ใช่
แน่นอนครับ
ซึ่งทุกๆปีพี่ตวยจะมาร่วม
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งครับ สงบนิ่งสักพักหนึ่งเพื่อให้เกียรติครูตวยนิดหนึ่งครับผม ขออนุญาตครับ เงียบๆ นะครับ ขอสักพักหนึ่งครับ ยืนเคารพครูตวยนิดหนึ่งครับผม ขอบคุณครับผม ก็โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครูตวยก็ไปดีแล้วแหละ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราที่อยู่ไปเราก็จะสู้ชีวิตต่อไปครับ รางวัลต่อไปนะครับ มาแล้วครับผม ปีหน้าอาจจะว่าจากรางวัลพิเศษจากผม ปีหน้าต่อไปรางวัลจากพิเศษจากหัวหน้านักดนตรีหรือว่าในห้างว่ากันไปครับ
ค่ะ
จับฉลากครับ โอ้โห หนักมากเลย
อันนี้เป็นอะไรคะ
รางวัลพิเศษ
เป็นเครื่องครัวนะคะ รางวัลนี้
จับเลย จับเลย
ทุกอย่างใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างนะคะ รางวัลพิเศษนะคะ รางวัลพิเศษนะคะ ท่านที่จะได้รางวัลพิเศษในวันนี้ ชิ้นที่ 3 นะจ๊ะ
เดินนังเด้ อันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นอะไรเอ่ยรางวัลพิเศษ
เป็นเครื่องจานชุดจานค่ะชุดจาน
โอ้นี่บอกเฉลยก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกอย่างใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
รู้ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับมีใครยังอยู่ไหมครับ
ขอตัวอักษรขึ้นต้นด้วย
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับทางนู้นใจเย็นๆใจร่มๆครับ คุณหงาไล่เท้าจับมาเรียบร้อยแล้วครับคนที่ได้นะครับยังอยู่ไหมเอ่ยคุณนาฏเด็กอ้วนครับ
คุณนาฏจากคุณนาฏน้องนาฏน้องนาฏ
คุณนาฏเด็กอ้วน รับรางวัลพิเศษด้วยครับคุณนาฏครับ
อันนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะ ขอหมุนให้ดูสัก10 รอบ
คิดว่าปีนี้เป็นของคุณไหมดูไปแล้ว
คิดเลยผมพูดเมื่อกี้ชื่อนาคครับ
พ่อนาคเอ้ยทำใจให้ดี
เมียนจอนะ
เนี่ย อ่ะรับรางวัลครับผม ปีนี้แม่อ้วกใส่ อะไรนะ
ยังค่ะยัง
สายแข็งครับ
ตาแข็งโอเคครับผมอ่ะขอบคุณครับอ่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วเร่งหน่อยครับเร่งหน่อยครับจะได้สนุกสนาน
รางวัลต่อไปค่ะ
อะไรฮะกระติก
เครื่องเก็บความเย็น
เครื่องทำความเก็บความเย็น จับเลย
ตู้เย็นมินิ
เป็น
ตู้เย็น
เครื่องทำความเย็นแบบพกพา
ใช่ค่ะ
พกพาไปไหนก็ได้นะฮะเอาไปกินเบียร์กินเหล้ากินสาโทได้หมด ดนตรีมา รำก่อนท่านเจ้าภาพรำก่อน ชะ รอรุ้นรางวัลต่อไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  จอดจอดจอด ชุด ยังอยู่ไหมครับ รางวัลพิเศษเป็นเครื่อง ฮะ
ถ้าอยู่ข้ามเลย
ถ้าไม่อยู่ข้ามเลยใช่ไหม
โอเค
เป็นเครื่องทำความเย็นแบบพกพา เอาไปกินสาโทหรือเอาไปกินเหล้าหรือเอาไปกินอะไรก็แล้วแต่
เอาไปทำอะไรที่ไหนก็ได
ได้เลย
้
คนที่ได้ยังอยู่ไหมครับคุณกุ๊กไก่ครับผมคุณกุ๊กไก่
คุณกุ๊กไก่อภิสาวกุ๊กไก่ของเรานั่นเองนี
โอ้ ควง่กันด้วย เฮ้ยรำก่อนรำก่อน
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รำก่อน เชะเฮ้ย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 
สามีชอบดื่มเหล้า
เหมาะมากใช่ไหมคะ
ลงตัวมากสามีชอบดื่มเหล้า
ลงตัวมากเลย ว่ายังไงคะพี่ ชอบเอากระติกไปแล้วหายใช่ไหมคะ
สามีเป็นคนชอบความเย็น
พี่กุ๊กไก่บอกว่าสามีบอกว่าชอบเอากระติกไปแล้วหาย
สามีเป็นคนชอบความเย็นครับต้องเอาไปทุกที่
แล้วก็หายทุกที่
เหมาะอย่างยิ่งเลย อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
รางวัลต่อไป
เป็นผ้าห่มแบบพกพา เอาไป อันนั้นก็ได้ครับผม
อันนี้ก็ได้
ครับเปิดกราว
อันนั้นก็ได้
ยังครับผมยังครับยังครับ
ยังค่ะยังค่ะยังนะคะหัวหน้า
ยังครับ
ยังนะคะพี่เหมียวคะ
สามารถใช้ได้หลายอย่างเอาไปห่มก็ได้เอาไปกราวก็ได้
ค่ะ
เอาไปทำ
ทำอันนู่นอันนี้ก็ได้ค่ะ
จับเลยโอ้เจ้าภาพเราใจร้อน ใจร้อนทำตัวเพิ่มตาเนาะไปเติมต่อ
ผู้ที่ได้รางวัลนี้ได้แก่
ไม่ได้เอาใหม่ อันนี้ไม่เอา
ไม่เอาโอเคได้เลยค่ะ
ไม่เอาไหมเอาไหม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อาจับใหม่หมุนก่อนหมุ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 นเอ้ เดิมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ ครับ อ่ะดนตรีมาแล้ว
เชอะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เริ่มกันก็เริ่มกัน ยังอยู่ไหมครับยังอยู่ไหม ท่านคือผู้โชคดีรายต่อไป อารำก่อน เชอะฮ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 ะ เชิญ เดินนางเดิน เป็นผ้าห่มแบบพกพาคนที่ได้ต่อไปคือครูโนต
น้องโน้ตคุณครูโน้
ครูโนตครูโนตครูโนต
ตยังอยู่ไหมเอ่
ครูโนตอยู่ไหมครับรับรางวัลด้วย
ย
เป็นรางวัลพิเศษนะครับ เชื่อ อ่ะครูโนตรำก่อนครูโนตรำก่อนเนาะ
อารำมารับรางวัลเลยจ้ะ
รำก่อนรำก่อนเย้ ชะชะฮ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 ะ ชุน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  ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ครับอาจจะเล็ก เล็กเกินตัวไปนิดหนึ่งไม่เป็นไร
แต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจนะคะ
ผม พยายามคลุมให้เต็มตัวนะ
ไม่เป็นไรใช้พันคอก็ได้นะ
อ่ะรอบนี้ล็อกนิดหนึ่งครับร็อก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 
รอบนี้เป็น อันนี้หมอนข้าง
หมอนข้าง
แบบอบอุ่นเลยครับ นะสำหรับคนที่ไม่มีแฟนเหมาะอย่างยิ่งเลยเป็นหมอนข้าง
เหมาะสำหรับอากาศหน้านี้ด้วยนะคะ
ใช่ฤดูหนาวระเงกระโตดองเลยครับผม นะครับอ่ะ กรุณายังอยู่นะครับทุกท่านยังอยู่นะครับจะได้รุ้นรางวัลกัน นะครับ ดนตรีมาจ้าดนตรีมาจ้า
เฮ้ย
เย้ชะชะอาบัมดาวรุ่งเรืองเสน เชิญ เชิญ เย้ เฮ้ย เฮ้ย จอดก่อนจ้ะ
ว่ายังไงคะคุณพี่
เดี๋ยวผมคุยก่อน ไอ้ที่ฉลากทิ้งไปเมื่อสักครู่ก่อนนี้คือชื่อของภรรยาผมเอง ก็เลยเราตัดสิทธิ์ไปเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ให้เขาเนาะ โอเค รอบนี้ว่าเลย
ผมนึกว่าคุณหงายังไม่มีเมีย มีแล้วใช่ไหม คนเดียว
คนเดียวค่ะ คนเดียว
ท่านต่อไปที่ได้รับรางวัลเป็นหมอนข้างนะครับ อันนี้อบอุ่นนะครับ
อบอุ่นมากในหน้านี้
คุณป้าเล็กครับผม
ป้าเล็กจ้า ป้าเล็ก
ป้าเล็กจ้า ป้าเล็ก ป้าเล็กรับรางวัลหน่อยแล้ว ป้าเล็กอยู่ไหนเนี่ย โอ้ อยู่นี่ รำก่อน รำก่อน ดนตรี ดนตรี รำก่อนเร็ว ป้าเล็กรำก่อน ป้าเล็ก
ป้าเล็กรำ
ป้าเล็กรำก่อน รำก่อน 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 เริ่มเส้น เริ่มเส้น เชอะ เชอะ ป้าเล็ก เริ่ม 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 เฮ้ย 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 เป็นรางวัลใหญ่นะฮะ เชอะ งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด งัด งัด งัด
ลำดับต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเจ้าภาพ อันนี้เป็นอะไรครับ บอกก่อน
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
ครับผม
อันนี้เป็นรางวัลใหญ่อีกเบอร์หนึ่ง
ไว้เช็ดเหงื่อ
ไว้เช็ดเหงื่อ
เวลานอนกับลูกกับเมียบางครั้งเหงื่อมันแตก
นอนกับเมียน้อยได้ไหม
ได้
คนมีเมียน้อยอย่างผมนี่ต้องนอนกับเมียน้อยนี่ทำไง
ต้องกลัวตาแววอย่างเดียว
<laughs> จับรางวัลเสร็จ เอ้า อ่ะ
ยังนะคะ
ยัง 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 อ่ะ ถือไว้ก่อน รางวัลนี้เตรียมมอบนะครับ ดนตรีมาแล้ว ดนตรีมา ดนตรีมา อ่ะ ใครไม่ลุกขอให้ผัวตายครับผม ใครไม่ลุกขอให้ผัวตาย ฮะ ฮะ ชะ ฮะ เฮ้ เฮ้ สี่กากาก สี่คนกากาก กากาก ฮะ
ไว้ซับเหงื่อ
ไว้ซับเหงื่อ
ใครจะได้รับรางวัลนี้นะคะ
รู้ไหมว่าเป็นใครครับ
ว่ายังไงคะ
ผมจะบอกให้
ใครเอ่ย
นี่ครับ ประกาศชื่อเลยครับ
ผู้ชายคนนี้
ครับ ได้รับรางวัล
รูปหล่อหน้าตาดี
ครับ
ดีกรีพระเอกหนุ่ม
ครับ
เสียงดีเสียงหล่อ ผู้สาวรอบล้อม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ครับ
ว่ายังไง แต่บางครั้ง
แต่บางครั้งนี่ นอกใจเมีย
<laughs> นอกใจเมีย
นอกใจเมียในความคิด
อันนี้เจ้าตัวนี่สะดุ้งแล้วเนี่ย
คิดอยากจะมีเมียน้อย แต่มันก็ต้อง รักเมียต้องอดทนเมีย ขอเสียงกรีดให้กับ นิก กี้ศรีมหาโพธิ์หน่อยเร็
นิกครับนิก
ว
ชะคุณนิกรำก่อนเร็วรำ ชุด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  เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
อันแน่อันแน่
เดินนางเดินเดินเดินนางเดินชุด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 
เดี๋ยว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 ตั้งสติตั้งสตินะ
โอ้คนเมาก็ได้รางวัลเนาะคนเมานี่ ใจเปรียบกี่สว่างบันรางวัลเด่น
มีความในใจอยากจะพูดไหมคะ
มีอะไรอยากจะบอกไหมครับ
ไม่ต้องถามนิกถามพี่นี่ ไอ ผ้าขนหนูที่ซับเหงื่อเนี่ย เพราะว่าเมียด่าเช้าด่าเย็น
ด่าจนหัวหมุนครับ
อะไรนะ
ด่าจนหัวหมุน
เหรอ
คิดอะไรไม่ออก
ก็ด่าผัว
บอกเอกเลอเปอ
เนาะไม่จบอ่ะ อันนี้ร้อนเตอ ว่าอายอม
ก็วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจนะครับผมก็ขอบคุณบอสงานไรเถาที่ให้
ภูมิใจว่าไง
ผ้าขนหนูมาไว้เช็ดตัวเวลาอาบน้ำนะครับ
เช็ดเหงื่อ เช็ดน้ำตาด้วย
เวลามาบ้านบอสอะไรก็ต้องเอาผ้าขนหนูของบอสนะครับนะฮะมาอาบน้ำก็วันนี้ดีใจนะครับ ที่ได้มาวันนี้ครับ
อ่ะขอบคุณครับหมดเวลา โอเคครับนิกกี้ศรีลำดวนครับ
เสียงปรบมือกับคุณนิกกี้หน่อยครับนี่ครับได้
หรือนิกกี้อินเตอร์กรุ๊ปครับผม
ได้ผ้าเช็ดตัว
ครับอ่ะเร่ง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 ครับ
เอาเร่ง
เริ่มมาเป็นหมอนนะครับเริ่มมาเป็นหมอนไอ้ผ้าเช็ดตัวรีบไป
ต่อ
รีบไปรีบไป
เร็วไปนะ
แม่เบียเว้ย น้ำตาเปียกหมอน
ได้หมอนมา
สาธิต บ้านนา
คุณงาส่งใหม่ไปนน เดี๋ยว เขย่าก่อน เขย่าก่อน ยังไม่ได้เขย่าเลย เดี๋ยว ชืด อยู่ให้ครบคนนะฮะ จะได้ลุ้นรางวัลเป็นหมอนนะครับ อันนี้ไว้ซับน้ำตาก็ได้ ไว้ เดี๋ยวดูเจ้าของรางวัลก่อนว่ายังอยู่ไหม ท่านดูไว้นะ ผมมองท่านเนี่ย แสดงว่าเป็นชื่อท่านนะ
ใครจะได้รางวัลนี้คะ
คนที่ได้นะครับ
คนที่ได้รางวัลนี้นะคะ
ยังอยู่ไหมฮะ ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ไหมเอ่ย
ยังอยู่ไหมเอ่ย
ขออนุญาตมองหาหน้าหน่อยนะคะ
ใครเอ่ย คนที่ได้รางวัลครับ
ได้แก่ป๋าเป็ดจ้ะ ป๋าเป็ด
ป้าเป็ดครับผม รับรางวัลด้วยจ้า